แม่เครื่องอยู่ในรถ
สวัสดีค่ะ แม่เนียมมาแล้วนะคะ วันนี้วันทำบุญค่ะ วันทำบุญ
เขาทั้งคุณทั้งคุณบ่มีแขก
ก็
ทั้งคุณบ่ทันได้แขก
มาที่วัดป่าชัยวันนะคะ มาที่วัดป่าชัยวัน พอมาถึงวัดก็จะมีอสมนะคะ มาวัด อุณหภูมิให้กับสมาชิกชุมชน ศรีฐานสองของเรานะคะ
ตายค่ะ
สวัสดีค่ะ ชาวไทยทั่วโลกนะคะเด้อ นะคะ ขออนุโมทนาบุญกับสมาชิกทุกๆท่านนะคะ อันนี้คือหน้าที่ของอสมในด่านแรกนะคะ อันนี้เป็นวัดป่าชัยวันค่ะ อยู่ถนนมะลิวันอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ นี่ก็จะถ่ายให้ดูนะคะ ถ้าภาพมันไม่นิ่งก็ขออภัยนะคะ อันนี้คือวัดป่าชัยวันนะคะ อันนี้คือแม่ แม่จำศีลด้วยค่ะ ขออภัยนะคะ จะมีทั้งภาคลาวแล้วก็ภาค กลางนะคะ เพื่อให้ทุกๆท่านได้ฟังได้เข้าใจกับทุกๆคนนะคะ อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะคะ อันนี้ยังเช้าอยู่นะคะ ยังเช้าอยู่ ยังมาไม่หมดนะคะ อันนี้ถ่ายวิดีโอทั่วโลกค่ะ ช่องแม่เนียมค่ะ ถ่าย YouTube ค่ะ ลง YouTube ค่ะ ค่ะ อันนี้ยังไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวอีกสายๆประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกรอบนะคะ อันนี้คือด่านแรกนะคะ อันนี้เป็นวัดป่าชัยวันค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นอยู่ถนนมะลิวันนะคะ ใครที่ผ่านมาทางนี้ก็ขอเชิญนะคะ มาทำบุญที่วัดเราสวยงามใหญ่โตค่ะ อันนี้เป็นพระประธาน ในวัดป่าชัยวันของเรานะคะ คณะกรรมการวัดก็จะตั้งโต๊ะไว้ให้สมาชิกทุกท่าน ไว้วางห่อข้าว วันนี้เป็นวันทำบุญหาวันบรรพบุรุษนะคะ ผู้ล่วงลับไปแล้ว เมื่อท่านจากไปเราก็ต้องมาทำบุญให้ท่านนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ เจอกันใหม่ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้กับแม่เนียมนะคะ สวัสดีค่ะ